เอายังอะอืม
ว่าอันนี้เราก็จะมาทำอะไรนะฟองดูใช่ไหมไม่รู้อะทำอะไรก็ไม่รู้อะแต่ก็ต้องต้มด้วยนะ แต่ต้องใส่ช็อกโกแลตลงไปเดี๋ยวช็อกโกแลตรอบไปเลยเล็กดูก็ดูเลย ดูยาวๆแต่จะต้องแหวกต้องให้หมดถุงไปเลย
เออเออเดี๋ยวหก
ค่อยๆเดี๋ยวเลอะที่นอน
เมื่อกี้มีคนทำเลอะไปแล้วคืออาจารย์ นี้จะไปเลยอุ้ยอุ้ยแต่ยาลินก็ต้องเอาไปลงในช่องของแม่เลย
ลงในท้องที่
แล้วเขาก็ได้ตังค์เยอะกว่าหนูอีก เออลำแบผู้ติดตามมี มีมีคนบอกว่า ที่ที่หนูคีตุ๊กตากับแม่วันนั้นอะมีคนบอกว่า ลุ้น ลุ้นไปด้วยกัน
เดี๋ยวแล้วแบ่งยามาได้ไหมยาเมื่อยแล้วเนี่ยยาว่างได้ยัง
อืม เอ้ย
ทิชชู่อยู่ไหน
มือมือเลอะรอแป๊บมันมันมันมีช้อนมาให้เลยที่หยิบช้อนมากันมันอะ
ทำไมมันต้องต้มด้วยอ่ะมันเป็นของหวานใช่เหรอ ต้มมันก็เสียหมดอ่ะดิ
มันต้องให้ช็อกโกแลตมาละลายเหมือนในรูปอย่างนี้ เอ๊ะต้องต้มน้ำอืมอืมให้ช็อกโกแลตไม่ละลาย
เอาน้ำใส่ไปข้างใต้อะเหรอเรายังไม่ได้ต้มน้ำเลยนี่
แต่มี ใช่ ใช่ เดี๋ยวต้องปิดกล้องแล้วก็ค่อย ย่า ต้มน้ำให้หน่อย
โอ้มันต้องทำอย่างอื่นเราวันวันๆหนึ่ง
อันนี้ไม่ต้องใช้น้ำอะไรวะ ถ้าถ้าต้ม
โอ้วะโหพูดโหยูทูบเบอร์
อันนี้คือต้องทำอะไร
ไหนอ่านสิ
ต้มน้ำอะไรอะ
มันต้องให้นี่ไงเหมือนต้มน้ำไปข้างใต้ให้ไอร้อนมันช็อกโกแลตมันละลายประมาณนั้นน่ะ
ต้มน้ำอะไรอะ
ต้องใส่น้ำปะ
เดานะ
ต้มน้ำอะไร
ก็เขาต้องเอาเนี่ยใส่ไปข้างใต้
ดูอ่านข้างๆในรูปข้างๆเห็นปะ
เหมือนต้องใส่น้ำเปล่าหรือน้ำต้ม
ข้างเนี้ยข้างเนี้ย
น้ำน้ำเปล่าหรือน้ำ
เนี่ยน้ำต้มที่ขิงเอ้ยมันจะละลายได้ไงเรา
ไอ้ไอ้คิง
เอามา
อ๋อ
คิงพาพืชเล็กไปแล้วไว้ดูรถให้รถรถกระบะอ่านให้ไปเช็ด
ฉีกซองพลาสติก นำถุงความร้อนใส่ไปในถ้วย
นะ
หยุดกลัว.